หลายครั้งเรามักถูกตั้งคำถามว่านิเทศศาสตร์เรียนอะไร มีสาขาอะไรบ้าง จบแล้วไปทำอะไร นิเทศศาสตร์ที่นี่ต่างจากที่อื่นๆอย่างไร และนี่คือคำตอบ ภายใต้สัญลักษณ์นกที่มี4ส่วนประกอบได้แก่ หัว ปีก ลำตัว และหางนี้ คือพิราบรังสิต ซึ่งถือเป็นตัวแทนนักสื่อสารของวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างสุนทรียภาพทางการสื่อสารเพื่อสังคม ส่วนหัวบนพื้นสีน้ำเงิน สะท้อนพลังของคนที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ทางด้านกลยุทธ์และจินตนาการอันเป็นหัวใจของนักสื่อสารสร้างสรรค์ ส่วนปีกบนพื้นสีแดง แสดงจิตวิญญาณของคนผจญภัยที่กล้าหาญรักความท้าทายและค้นหาประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่ๆในโลกของการสื่อสาร ส่วนลำตัวบนพื้นสีขาวเป็นตัวแทนของคนบันเทิงที่พร้อมนำพาความสุขและความสนุกสนานไปยังผู้คนด้วยศาสตร์และศิลป์แห่งความรื่นรมย์ และส่วนหางบนพื้นสีเหลือง เสมือนหางเสือเรือที่คอยชี้ทิศทางนำการเปลี่ยนแปลงและการขับเคลื่อนสังคมด้วยความรับผิดชอบ จะเห็นว่าแต่ละส่วนของพิราบรังสิตล้วนสื่อความหมายครอบคลุมทุกมิติของการสื่อสาร อันเป็นปรัชญาของวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ ที่มุ่งมั่นสร้างบัณฑิตที่มีความรู้รอบด้าน และมีทักษะความสามารถอันหลากหลาย โดยมีคณาจารย์และบุคลากรร่วมกันช่วยสนับสนุนส่งเสริมและผลักดันนักศึกษาให้ได้สร้างสรรค์ผลงานตามแนวทางของตน บนพื้นฐานแกนหลักแห่งความรู้จาก 3 กลุ่มวิชา 1. กลุ่มสร้างสรรค์ความบันเทิงได้แก่ สาขาวิชาภาพยนตร์ดิจิทัล สาขาวิชาสื่อสารการแสดง และสาขาวิชาการเขียนบทและการกำกับภาพยนตร์และโทรทัศน์ 2. กลุ่มสร้างสรรค์กลยุทธ์การสื่อสาร ได้แก่ สาขาวิชาการสื่อสารการตลาดดิจิทัลและแบรนดิ้ง สาขาวิชาการโฆษณาและสื่อสร้างสรรค์ สาขาวิชานิเทศศาสตร์การกีฬา สาขาวิชาการประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กร และสาขาวิชานิเทศศาสตร์นานาชาติ และ 3. กลุ่มสื่อสร้างสรรค์ ได้แก่ สาขาวิชาวิทยุและโทรทัศน์มัลติแพลตฟอร์ม สาขาวิชามัลติมีเดีย และสาขาวิชาสร้างสรรค์คอนเทนต์ดิจิทัล ดังนั้น วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต จึงเป็นสถาบันที่มุ่งผลิตนักสื่อสารที่มีความคิดสร้างสรรค์ ความกล้าท้าทาย ความบันเทิงสนุกสนาน และรับผิดชอบต่อสังคม ทั้ง 4 มิติไว้ในหนึ่งเดียว เพื่อพร้อมบินออกสู่โลกอาชีพ โลกแห่งมัลติเวิร์สทางการสื่อสารอันหลากหลาย วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต